ซื้อบัตรไว้หมดแล้วไว้ปล่อยต่อ
ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ตัวผีตัวผีหน้างานนี่จะมาจากพีกับแดงเองเหรอเนี่ย <laughs> นี่มีคนฝากถามมาเพราะว่าชื่อคอนเสิร์ตคือความมหัศจรรย์ใช่ไหมคะของความคิดถึงและความมหัศจรรย์ที่จะเกิดขึ้นบนเวทีเนี้ยมันคืออะไรมันจะมาตอนไหนแอบแบบบอกสักนิดนึงได้ไหมคะ อีกแล้ว อีกแล้ว
คันหูเหรอ
<laughs> ยังไงอ่ะยังไงอ่ะเออ
มันมาตลอดเลยครับ
จริงเหรอ
อืม
เฮ้ย ทำไมมันสั้นจังอ่ะ
จริง ก็มันจริงอ่ะพี่ มันมาตั้งแต่ตอนแรกเลย
เหรอ
เปิดมานี่ มหัศจรรย์
โอ้โห
ยังไงนะยังไงนะตอนแรกมันจะเป็นแบบไหนนะ
มันจะมาฮึม
โอ้ จากนั้นพอเข้าไปแล้วเราจะได้ความรู้สึกแบบ
มันจะโง่
โอ้โห
เอางี้เอาง่ายๆผมบอกใบ้ได้แค่นี้จริงๆครับ
คือ ว่า
คือว่าพอเปิดมาเนี่ยมันพั่ม
ค่ะ
อันนี้หนึ่งนะนะเดี๋ยวเดี๋ยว
พวกเรานึกภาพตามนะคะ
จริงซ้ำมาก
แล้วมันว้าวมีด้วย
ว้า ว
โอ้
มีด้วย แล้วก็มีมีจะมีฟังดีๆจะมีเสียงช่วงกลางๆมีเสียงฮึมฮึม
แล้วช่วงปลายเสียงมี
มีหมดจริงๆครับมหัศจรรย์เนี่ยครับ
เดี๋ยวได้
โอ้โห
ขอบคุณมากครับพี่ครับ
เป็นไงเป็นไง
อย่างนี้ครับไปดูวันที่สี่เมษายนดีกว่า
ครับผม
ครับ
เออคือทีมงานเขาแอบกระซิบมาบอกว่าความมหัศจรรย์เนี่ยจะเริ่มต้นตั้งแต่วินาทีแรกที่คุณก้าวเท้าเข้าหอเพราะฉะนั้นเนี่ยห้ามไปสายเด็ดขาดในวันนั้นนะคะบอกไม่ได้หรอกเดี๋ยวมันไม่สนุกเราต้องไปติดตามบนเวทีในวันคอนเสิร์ตจริงนะคะซึ่งความพิเศษของคอนเสิร์ตจะมีอะไรรอพวกเราอยู่บ้างแล้วก็แน่นอนว่าเราต้องคุยกับทีมงานผู้อยู่เบื้องหลังแล้วก็คลุกคลีกับ
ครับ
D2B มาตั้งแต่วันแรกของพวกเขาเลยนะคะวันนี้ทั้งสองท่านจะมาร่วมพูดคุยกับเราบนเวทีนี้ด้วยค่ะงั้นไปพบกับผู้ที่สร้างสรรค์คอนเสิร์ตใหญ่ในครั้งนี้กันเลยดีกว่านะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่เหน่งภัทรวดีพิทยกุลค่ะผู้อำนวยการสายงานคอนเสิร์ตและอีเวนต์นะคะ